สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeonGame และนี่คือช่วง HONDA ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตั้งตัว MOTOTEC นะครับ ซึ่งเป็นที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบพับนะครับ ถามว่าตัวพับนี่มันดีกว่าตัวแบบหมุนแบบนี้ยังไงนะครับ เพราะว่าตัวพับแบบนี้มันจะดีกว่าในตรงที่เวลารถสะเทือนแล้วมันจะไม่มีการขยับแบบตัวหมุนแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวหมุนแบบนี้ ด้วยประสบการณ์ที่ผมใช้มาประมาณ สองสาม ปีเนี่ย ตัวหมุนแบบนี้เวลาสะเทือนนะครับ ทุกคนสังเกตตรงนี้ไหมครับ เนี่ยเวลาถ้าถึงเราจะรัดติดกับโทรศัพท์ไปแล้ว เวลาที่รถสะเทือนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะขยับได้นะครับ ถึงแม้ว่าตรงขอบๆนี่มันจะแน่นแล้วครับ บางทีถ้ามันขยับมากๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะคลายตัวออก พอคลายตัวออกโทรศัพท์ผมร่วงหลายหนมากเลยครับ แม่ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตั้งตัว MOTOTEC อันนี้นะครับ เอาละแต่ว่าก่อนที่จะติดตั้งเนี่ย ผมจะ บอกวิธีการใช้งานกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย ถ้าเราจะขยายออกนะครับ ให้ตรงกับขนาดขนาดของโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เราหมุนไปด้านหน้านะครับ อันนี้ผมหมุนให้ดูไม่ได้นะครับ ผมถือมือเดียว ให้เราหมุนไปด้านหน้า ตัวนี้มันจะขยายออกนะครับ แต่ถ้าเราหมุนเข้ามาหาตัวก็คือหมุนกลับหลังมาเนี่ย หมุนกลับหลังเข้ามาหาตัวเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะหนีบเข้านะครับ ก็ ปรับให้เหมาะสมกับตามขนาดโทรศัพท์นะครับ เมื่อเพื่อนๆปรับเหมาะสมกับขนาดโทรศัพท์แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัวนี้ ติดเข้ามานะครับ แล้วมันจะหนีบโทรศัพท์เข้าพอดีกระชับพอดี ต้องบอกว่าตัวนี้ดีมากนะครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่แถวบ้านเขาแนะนำให้ใช้นะครับ แล้วผมก็เกิดติดใจนะครับ ตอนนั้นซื้อต่อของพี่เขาโดยเอามาใส่ตัวกอมนะครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้ติดแน่นมากครับ แม่ ผมก็เลยติดใจซะเลย อ่าส่วนเรื่องวิธีการติดตั้งเนี่ย ผมก็ลืมบอกทุกคนไปเลยนะครับ เรื่องวิธีการติดตั้งเนี่ยก็ให้ทุกคนใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ขันตรงน็อต อ่าด้านบนนะครับ โดยที่อีกมือหนึ่งเราจับกระจกไว้นะครับทุกคน แล้วก็ใช้ประแจนะครับ ดันไปด้านหน้านะครับ อันนี้ผมคลายตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ดันไปด้านหน้าทีนี้ตัวน็อตมันก็จะคลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา ตัวที่ติดโทรศัพท์เนี่ยใส่ไว้ตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนจะหาตัวต่อเสริมแล้วใส่ไว้ด้านล่าง อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยจะแนะนำนะครับ เพราะว่าชุดสีของ supercup เนี่ย ตรงนี้ตรงไฟเลี้ยวมันนูนมานะครับ ก็ให้เราติดตั้งไว้ทางด้านบนดีกว่านะครับ พอเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขันตัวนี้เข้ามาโดยการดึงเข้าหาตัวนะครับ ถ้าถอดออกก็ให้ผลักออกหา ออกห่างจากตัว แต่ถ้าจะจะดึงเข้าหรือว่าขันน็อตเข้าก็ให้ผลักเข้าหาตัวนะครับ ดึงเข้ามาหาตัวแบบนี้นะครับทุกคน วิธีใส่ตัวหูจับกับตัวที่ติดโทรศัพท์นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนหมุนไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ จนหลวมนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องให้หลุดออกนะครับ ให้พอค้างๆคาๆไว้แบบนี้หน่อย แล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องออกแรงหน่อยนะครับ ดันเข้าไป หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆดันเข้าไปได้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะล็อกใช่ไหมครับ หรือว่าเพื่อนๆจะปรับตัวขนาดองศาอีกทีก็ให้เพื่อนๆคลายไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ปรับขนาดองศาตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ พอเมื่อเพื่อนๆปรับขนาดองศาได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็หมุนไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วไอ้ตัวที่มันกลางๆอยู่เนี่ย มันก็จะล็อกหนีบแน่นนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองใส่ตัว Jet Box ไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่กันแดดโทรศัพท์นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ถ้าไม่เหล็กก็ปีเนียมครับ เพราะว่าผมใช้มาประมาณ สาม ปี สี่ ปีแล้วนะครับ กล่องนี้ <laughs> อยู่ถึกทนมาก ก็ยี่ห้อ Jetbox นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใน ช่องคอมเมนต์อีกทีนะครับ พร้อมกับตัว อ่า MOTOTEC นะครับ เผื่อใครๆอยากได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ ก็ติดตั้งเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่บังแดดนี่ผลปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะกับตัวเลื่อนเท่านั้นนะครับทุกคน ส่วนแบบตัวหนีบนี่มันมีอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมทนหมดแล้วนะครับ ก็ส่วนเรื่องกระจกเนี่ย การถอด ซ้ายกับถอดข้างขวาเนี่ย มันเกลียวมันหมุนไม่เหมือนกันนะครับ การถอดกระจกด้านซ้ายเนี่ย ถ้าจะถอดหมุนหัวน็อตออกเนี่ย ก็ต้องผลักออกนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ย เวลาถอดหัวน็อตออกเนี่ย ก็ต้องผลักเข้ามาหาตัวนะครับ ก็อันนี้กระจกด้านซ้ายกับด้านขวา หัวน็อตเวลาถอดมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ เอาละครับ ส่วนใครถ้าอยากได้ตัวที่จับ MOTOTEC แบบ อ่าหนีบนี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวแบบหัวเลื่อนเนี่ย ถ้าใครอยากได้ที่บังแดด หรือว่าตัวอ่าตัวที่จับแบบเลื่อนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์มาให้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า อ่าเป็นพี่ๆที่วิ่งไรเดอร์เนี่ย ส่วนมากผมจะแนะนำแบบดีแบบหนีบแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันรวดเร็วแล้วก็กระชับมากกว่านะครับ เอาละครับทุกคนก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มานะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็กดลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของแอป Shopee นะครับทุกคน ก็เมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปผมก็จะได้ ค่าส่วนในหน้าด้วยนะครับ เพื่อจะนำมาเป็นค่าอาหารน้องแมวด้วยนะครับทุกคน <laughs> ก็ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็กดเข้าไปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ LeeonGame ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย